สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
DreamDam.K นะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาไม่ได้มากินนะคะ เราจะมา react เพลง ของ T-pop Girl Group T-pop ไทยนะคะนั่นก็คือ 4eve นะคะ ซึ่งแขกรับเชิญเยอะมาก ตัวที่สำคัญที่สุดนะคะคือเป็นพี่น้องของเราเองนะคะ เป็นน้องคนที่3นะคะ ชื่อว่าน้อง เดมี่นะคะเราเป็นคนตั้งเองดีมี่เดมี่แล้วก็แดมี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีฉลามก็คือไม่รู้ว่าทำไมต้องเอามาเยอะขนาดนี้แต่รู้สึกว่าอยาก ให้เอามาเฉยๆนะคะ เพลงที่เราจะมาฟังกันก็คือเป็นเพลง Booty Bomb แล้วก็ เป็นเพลง Trick or Treat นะคะ ที่เขาปล่อยออกมานะคะ โอเค เรามาฟังกันเลย เพราะบอกว่ามันเป็นอัลบั้มพิเศษไอ้ special อัลบั้มที่ปล่อยมา เราดูแล้วนะคะ ดูแต่ปล่อยเพลง
ใช่ดูแล้วอันนี้ดูสองรอบอันนี้รอบที่สาม
เราดูเป็น 10รอบแล้ว พี่ดีมอะเพิ่งมาดู
อันนี้รอบที่สามรอบที่สาม
หนึ่งสอง แล้วก็เพิ่งมา react
เอาจริงๆชอบชุดทุกคน
ชอบ น้องแนวชอบชุดโจลินมากเพราะแนวชอบโจลินมากน้องแนวเมโจลิน ดู แต่เราจะมาให้พี่ดิมเลือกนะคะว่า MV นี้พี่ดิมชอบใครที่สุด
แต่พี่ชอบฉากนี้นะ
ใช่น้องแนวชอบมาก
ดูแบดแบดหน่อย
เขาบอกว่ามินลีเป็นคนเขียนเพลงแรป
เหรอ
เขียนเนื้อแรปนี้
เก่งเก่งนางเก่ง
อันนี้ฝ้าย อันนี้พี่พันธุ์ อันนี้ชอบคนนี้ด้วยพี่แฮนนา
สีผมสวยอะ
เขามาจากสปป.ลาว
เหรอ
เป็นลูกครึ่ง
แต่อาอายอาอายสวยไงก็สวยอย่างนั้น อาอายน่ารักแบบทั้งน่ารักทั้งสวยอะ คนนี้ก็สวยคนนี้ชื่ออะไรนะ
คนนี้ชื่อไม้เป็นพี่ใหญ่สุด ชุดตาออมแซ่บมาก
เอาจริงๆชุดสวยทุกคน
ใช่ โอ้ยแนมชอบท่อนแรปอันนี้มาก เฮ้ยน้องแนมชอบท่อนนี้ของโจลินมากเลยอะ
เขาเรียกว่าค้างไข่ค้างไข่
โอ้ยชอบโจลินมากโคตรชอบแบบชอบมาก
เอาจริงๆติดหูนะ
โอ้ยน้ำชอบฉากนี้มาก คอยดูตอนจบนะ
รวม
เบียเบียเบีย เบียเบีย ชอบอะไรที่สุดชอบฉากไหนที่สุด
ชอบฉากโจลินที่ยืนบนอันนั้น
ฉากนี้
พี่ว่ามันดูแบบเท่อะมันเท่อะ
ฉากนี้
เออน่ะมันดูแบบเท่
เนยก็ชอบฉากนี้
ใช่
ชอบใครที่สุดใน MV นี้ละกัน
อืมอืมชอบคนชื่อมายอ่ะเขาดูแบบเต้นแข็งแรงอ่ะ
เอ้ยคนนี้
แล้วเขาก็แบบเล่นกล้องได้ดีอ่ะชอบ
เขาสวย
เออเขาสวยว่าไงเขาสวย
เขาสวยมาก
เขาสวยไง
ใครค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction Booty Bomb ก็คือ
แต่ทุกคนก็คือสวยทุกคน
ทุกคนสวยมากนะคะแล้วก็
คอตุมเขาดี
ดีมากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของไทยที่ดีมากๆอีกวงหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้จะ react อะไรเพราะว่าเรายังไม่ชำนาญในการ react นะคะก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่เราจะมา reaction กันก็คือ <laughs> Trick or Treat นะคะ
ตริ้ง
นี่เปิดมาก็เจอเลยนะคะ
เพลงนี้ยังไม่เคยดูพี่ยังไม่เคยดู
นี่ซึ่งน้องแดวก็เคยดูแล้วนะคะ
น้องเดมดูรอบที่เท่าไหร่แล้ว
ประมาณ10 กว่ารอบแล้วล้อเล่นล้อเล่นไม่เคยยังไม่ถึงนะคะ
ที่ช่วยขจัดรังแค
ประมาณ 5-6 รอบแล้ว
ประสิทธิภาพ
โอเคเราก็จะมาดู Trick or Treat กันเลยลองถูกไหมไม่รู้1 2 3เดมี่ตั้งใจดูนะเข้าใจไหม1 2 3
เอ้ยอันนี้ก็สวยมันดูหวานหวานอะ นึกถึงขนมเลย
มันดีมาก มันดีมาก
เฮ้ยชอบอ่ะ
มันเป็นแบบธีมฮาโลวีนปะ
ไม่รู้อุ้ยแต่ว่ามันสวยอ่ะ
ใช่ อันนี้ร้องไม่ได้
อ่ะจริงๆด้วยขนมขนมหน่อย
ฮาโลวีน
มากะลองก็มา
อัลบั้มนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันเกี่ยวกับฮาโลวีนปะ
อืม นี่ไงขนมกันมา
เฮ้ยสวย พี่ไม้สวยมาก เจอลิน เฮ้ยอันนี้พี่ไอดีมาก เรียกอาด้วย เธอรู้ว่า
เออไม้สวยจริง รุ่นเดียวกับพี่ปะ
ไม่เป็นน้องพี่ดีม2 ปี
ฮะ เป็นน้องพี่2 ปีเลยเหรอ
จริง
มีใครรุ่นเดียวกับพี่ไหมเนี่ย
ไม่มีพี่ไมค์แก่สุดในทีม
เหรอโอเคเพราะฉันแก่แล้ว
199
97นะคะ97
06นะคะหน้ายังไม่ใช่หน้ายังไม่เกิดหน้ายังไม่ต่ำกว่า06นะทุกคน หรือเปล่า โอ้ยพี่ฮันน่าสวยมากเหมือนแบบตุ๊กตา
แล้วชุดก็หวานด้วย
ใช่ เฮ้ย MV นี้ดีมากเลยอ๋อเกาหลี โอ้ยอันนี้พี่ฝ้ายสวยมาก เฮ้ยแดมชอบฉากนี้ ความวิชวล
เออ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 น้องยิกผม ยิกผมพี่ทำไม
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชุด โอ้ spoil spoil เลย spoil เยอะมาก
แล้วแต่ชุดนี้สวยอะชุดของอันเนี้ย
พี่พันธุ์เหรอ
เออ
นี่ใช่ อันนี้ชอบชุดที่สอง เฮ้ยชอบอันนี้ เอ้ยแรปก็ดี คือท่อนโจลินนะคะ คือท่อนพี่โจลิน
ข้างคลองมาก
ชอบมาก อุ้ยเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยตอนนี้ชุดไม้สวย
เนี่ยอันนี้ชอบพี่โจลินสวยอะ
เอ้ยชุดเจลินก็สวยนี่ชุดอาอายก็สวย
ไอสวย แบบแนวเกาหลีเลย
เออชุดอาอายสวย
เอ้ยเหมือนดู MV ของไอดอลเกาหลีอยู่เลยอะคือมันดีมากอะ แบบดีมาก
เออชุดนี้ก็สวย
สวยทุกชุดเลย อุ้ยเหมือนตุ๊กตาเลยอะพี่ฮันนะ เย้จบแล้ว ชอบใคร ชอบฉากไหนที่สุด เราจะมาเลือกฉากที่เราชอบที่สุดกันนะคะพี่ดิมชอบฉากไหนที่สุด
ชอบฉากเปิดมาเลยอะเออเปิดมาเลยอะมันสวย
ฉากไหนอะฉากนี้เหรอ
เออแบบทุกคนนั่งอะเนี่ยมันดูสวยมันดูแบบ
อ๋อ
ครบองค์รวมโอเค
ส่วนเรานะคะชอบฉากที่เดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกันเนาะฉากที่ไอจุดไฟ แล้วก็มาแล้วก็ผัดมาที่หน้าไอคือแบบฉากนั้นมันดีมากค่ะ ชอบใครที่สุดใน MV นี้
เอาจริงๆไหม
แต่ว่าพี่ดีมชอบพี่ไม้
คือ เออใช่
แต่ว่าพี่ดีมปักเมนแน่เลย
เหมือนว่าเหมือนแบบเขาทำอะไรมันก็แบบอุ้ยดูน่าหลงใหลดูแบบเออสวยเขาสวยอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยแต่จริงๆมันก็สวยทุกคน
ก็ โอเคส่วนเรานะคะก็ชอบแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องชอบ ชอบใคร ชอบใคร ถ้าใครทายชอบพี่โจลินมากกว่าค่ะเพราะว่า
ชอบ แต่ชุดสองอาอายสวย
เรานะคะเมนพี่โจลินนะคะ โอเค เรา react ไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าเรา react ไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะต้องวิเคราะห์ยังไง เพราะว่าเรารู้สึกว่า MV มันดีมาก เราก็วิเคราะห์ MV ไม่เป็น โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ก็
เราก็ต้องขอจบคลิปของเราในการ reaction เพลงครั้งแรกของ สาวๆ Girl Group ของ T-pop เมืองไทยนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์ กด subscribe
กดกระดิ่งกลิ๊ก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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย